ต้นกล้า เรามีอะไรจะบอก นาย นายรู้ไหม นายมียาดมก้านกล้วยแบบนี้ไหมหึ นี่ของเรา แล้วนายมีหรือเปล่า มีเหรอ อืม ไม่เหมือนของเราแน่ เฮ้ย ของนายอ่ะ ของนาย ใช่ก้านกล้วยเหรอ ไม่ใช่ นี่มัน ไผ่ปัตตกองวง แดง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่มีหรอก มีทำไม ก้านกล้วย เฮ้ย เฮ้ย ผิดผิด อันนั้นอ่ะพายปัตตกองงวงแดงผิดอ่ะ นี่ก้านกล้วย พายปัตตกองงวงแดงมีด้วยเหรอ เว้ย
วันนี้ผมจะมาเล่าประเด็น ชื่อช่องที่ชื่อว่าต้นมอชอบก้านกล้วย คือถ้าใครเป็น FC ของต้นมอชอบก้านกล้วยเนี่ย ทุกคนก็จะเคยเห็นคลิปหนึ่งน่าจะลงตั้งแต่เมื่อวานหรือเมื่อคืนนี้ครับเขาลงประเด็นแบบประมาณว่า ไอยาดมก้านกล้วยที่ผมซื้อมามันเป็นของปลอมแต่ว่าไม่ใช่คือไม่ใช่ของปลอมอ่ะคือเหมือนเขาบอกว่าเป็นของพายพัชกรวงแลนแต่ว่าเขามันเหมือนของก้านกล้วย คือผมไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจากผม คือผมจะประเด็นเรื่องนี้อ่ะ คือเฮ้ยขออภัยที่อ่านเมื่อกี้ คือตอนนั้นตอนพฤศจิกายนผมให้ออกเขาไปเราก็นึกว่าเขาจะดูแบบเหมือนคนทั่วไปไม่ทำแบบไม่รบกวนแต่ว่าเขาก็จะมาชอบลอกเลียนแบบผม แล้วพอผมไปว่าเขาที่โรงเรียนว่าทำไมมึงต้องลอกเลียนแบบนี้เขาก็ชอบแบบเหมือนหาข้ออ้างว่าเอิ้นกล้าหนูพูดนะเดี๋ยว อะไรประมาณนี้ครับทุกคน คือผมเป็นคนแน่ไม่ชอบลอกเลียนคือเข้าใจนะว่าคือถ้าผมว่าเขาจำก่อนผมแต่ว่าผมไปลอกเลียนเขาอันนี้พอเข้าใจแต่ว่าผมทำก่อนแล้วเขาก็ชอบ มาลอกเลียนแบบแล้วก็ชอบพูดว่าอันเนี้ยเป็นของผมนะครับแต่ว่าคือที่จริงผมเป็นคนแบบคิดค้นเองแล้วก็เมื่อวานเนี้ยเขาก็แล้วทีเนี้ยคือผมแบบคือประเด็นก็คือว่าทำไมเขาต้องลอกเลียนแบบผม ตอนนั้นเขาก็เคยเฮ้ยไม่ใช่ดิมีเรื่องนึง คือเขาชอบทำไมเรื่องราวเก็บผมคือเป็นอะไรก็ไม่รู้และตอนที่ปีใหม่เขาดาวอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าไอ้ออกอยู่ ไอ้ออกผมอยู่ตรงไหนผมจะชี้ให้ดูอ่ะกลับเข้าประเด็นคือตอนนั้นผมทำคลิปแบบประมาณว่าเขาดาวปีใหม่แล้วเขาก็มาทำคลิปแบบประมาณว่าเฮ้ยไอคลิปที่ผมทำเนี่ยมันเป็นคลิปไร้สาระคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ แล้วคือช้างที่เขาปั้นอันนี้คือผมไม่อวยตัวเองนะครับคือผมต้องการเล่าเพราะว่าเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ เหมือนเขาแบบประมาณว่าเหมือนเขาปั้นช้างลอกเลียนแต่ว่าคือมันเขาปั้นไม่ค่อยสวยแต่ว่าผมปั้นสวยกว่าอันนี้ผมสาบานนะว่าผมไม่ <coughs> ขออภัยอันนี้ผมไม่อวยว่า ตัวเองปั้นสวยคนเดียวแต่ว่าเพื่อนคนอื่นปั้นไม่สวยแต่ว่าคือผมทนไม่ไหวกับเขาแล้วอะ <coughs> แล้วก็อีกคลิปนึง เขาก็เหมือนคือช่อง YouTube แล้วก็ไอ้อ่อผมอะจะชื่ออ่องชื่อว่าคือต้นกล้าชอบก้านกล้วยเพราะว่าผมชอบก้านกล้วย และต้นมอสอะเขาก็มี YouTube แล้วก็ไอ้อ่องเหมือนกับผมเขาก็ทำลอกเลียนแบบชื่อผมว่าต้นมอสชอบก้านกล้วย แล้วทุกคลิปอะก็น่าจะมีพวกก้านกล้วย แล้วคลิปทหารที่เขาได้มาเนี่ยไม่เป็นคลิปที่เขาไปถ่ายเองนะ คืออันนี้ผมขอพูดอันนี้ขออภัยที่ไปยุ่งกับเอิ่นตัวเขาครับขออภัยจริงแต่ว่าคือผมทนไม่ไหวแอบเมื่อวานแล้ว คือทุกคลิปที่เกี่ยวกับทหารน่ะคือพ่อเขาเป็นทหารใช่ไหมครับแล้วต้นมอสอ่ะเขาก็มีความอ่อนว่าเขาอยากเป็นทหารเหมือนกับพ่อ แล้วทุกคลิปอ่ะ ตอนที่ผมไปดูผมแอบไปอ่องเขาอ่ะ ผมก็นึกว่าอ๋อเขาถ่ายเองก็ได้แต่ว่าเฮ้ยทำไมก็มันชัดแจ๋ว ผมไปดูเท่าไหร่คือเขาลอกเลียนมาอ่ะทุกคนจำเกมARBS ใช่ไหมที่พี่ เออันนี้ผมขอพูดชื่อช่องนะครับอันนี้ผมต้องขอโทษพี่เขาด้วยพี่ข่อยมีใครจำได้ไหมครับที่ ที่เขาชอบเล่นเกมแท็บแล้วก็ ARBS อันนี้ผมขอโทษอีกครั้งนะครับที่ไปยุ่งเรื่องกับพี่ข่อยอ่ะ เขาก็ชอบเล่น แท็บผมก็ชอบเล่นเหมือนกับเขาแล้วผมทำคลิปที่ว่า เหมือนช้างชนช้างก็คือยุทธหัตถีต้นมอสเขาก็เอาคลิปผมอะไปลอกเลียนแบบ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาการอะไรจากผมคือแบบเหมือนเขาเห็นคลิปผมไม่ได้ต้องเอาไปทำตามแล้วคือผมแบบ คือผมไม่ชอบอ่ะเพื่อนผม ชื่อไออาร์ตอ่ะเขาก็พูดว่าเหมือนต้นมอสอ่ะ ทำอะไรไม่เป็นต้องหาอะไรลอกเลียนแบบเพื่อน คือผมก็ทนไม่ไหวอ่ะคือแบบ อันนี้ต้องขอโทษ FC ของต้นมอสชอบก้านกล้วยแต่ว่าคือผมทนไม่ไหวกับเขาอ่ะ คือเขาชอบลอกเลียนแบบผมอะครับทุกคน ถ้าใครเคยเห็นคลิปที่เขาชอบ คือเขาเป็นคนในแบบประมาณว่าอ่ะคืออ่างตอนนั้นตอนนี้ผมให้ตอนพฤศจิกายนอ่ะ เขาก็ชอบดูเอ็ดผม บ่อยมาก แล้วออนธันวาหรือมกรานี่แหละผมก็บล็อกเขาไป แต่ว่าผมก็ลองแบบประมาณว่าเออเลิกบล็อกดีกว่า เขาก็ชอบทำคลิปแบบประมาณว่า เหมือนคลิปผมเป็นในแบบเทรนไร้สาระอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคือเขาต้องการอะไร